ณเดชน์-ญาญ่า เผยโมเมนต์คลั่งรักด้วยรูปคู่หวานฉ่ำ หวานกันอีกแล้วสำหรับคู่รักซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา หลังจากพระเอกหนุ่มคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไป 2 เดือนก่อนก็หวานฉ่ำสุดๆ ล่าสุดคู่รักมีโมเมนต์น่ารักๆ สาดความหวานความคลั่งรักกลางไอจีด้วย คุมโทนชุดคู่ พร้อมแก้มแนบอิงแอบซบกัน และได้ระบุแคปชั่นไว้ว่า กรุบกริบ นุ่มหนับ อุ๊งอุ๊ง และมีแฟนคลับเข้ามาสาดคอมเมนต์แซวความหวานกันเพียบ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ